วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พาไปเดินดูราคาผักจังหวัดปทุมธานีครับท่านผู้ชม เวลาขณะนี้ ห้าโมงเย็นกันแล้วนะครับ ผักบางอย่างก็ลง ผักบางอย่างก็ขึ้น ผักสวยๆเยอะแยะเลยครับ มาเริ่มต้นที่ถั่วฝักยาวน่าจะโลละสี่สิบบาทครับ ทำเป็นมัดเลยครับ ต่อไปเป็นแตงกวานะครับ ถุงละแปดสิบบาท เป็นแตงกวาเบอร์ขี้เหร่ครับ บ้านผมเรียกเบอร์งอนะ กะหล่ำครับ โลยี่สิบบาท ผักชีไปเรื่อยครับ โลยี่สิบห้าบาทครับ ผักชีไปเรื่อย พริกสดครับ พริกสด โลห้าสิบกิโล ผักชีโลห้าสิบบาทครับผม ผักชี แต่มันเหี่ยวแล้วนะ แต่สดนิดหน่อยนะ ไม่ได้เหี่ยวทั้งหมด นี่ถุงละสองร้อยครับท่านผู้ชม ฟักแฟงถุงละสองร้อย คะน้าถุงละแปดสิบกับเจ็ดสิบครับ นี่ โลยี่สิบบาทครับ โลยี่สิบบาท ขิงแก่ครับท่านผู้ชม ยกถุงห้าร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ขิงครับ สามร้อยแปดสิบ หัวไชเท้าร้อยยี่ครับ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวกว่านี้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปสักสามนาทีหรือมากกว่านั้น สี่นาที ห้านาที คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปยาวกว่านี้ เอาให้ละเอียดกว่านี้นะครับท่านผู้ชม คอมเมนต์มาได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ